หยุดฟังสักวินาที ถ้าวันนี้ชีวิตคุณยังติดขัด ยังเหนื่อย ยังท้อ ยังรู้สึกว่าประตูทุกบานปิดใส่หน้า อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาด เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณจากจักรวาล สัญญาณจากเทวดา และสัญญาณจากบุญของคุณเอง ฟังให้จบ เพราะถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะเลิกโกรธชีวิต เลิกเร่งโชค และเลิกคิดว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง วันนี้ไม่ใช่วันธรรมดา แต่เป็นวันที่ความจริงทางธรรมจะเปิดดวงตาใจของคุณ และทำให้คุณเห็นว่าทำไมบางสิ่งต้องรอ และทำไมคนที่อดทนที่สุด มักเป็นคนที่ไปไกลที่สุดในชีวิต หายใจลึกๆหนึ่งครั้ง ตั้งใจฟังให้ดี เพราะคลิปนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตคุณ เจริญพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะสอนใจ หากวันนี้ชีวิตของคุณกำลังรู้สึกเหนื่อย รู้สึกติดขัด รู้สึกว่าทำดีเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นผล ขอให้หยุดฟังคลิปนี้สักครู่ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของคุณ หลายคนเร่งรัดโชคชะตา เร่งรัดกรรม เร่งรัดความสำเร็จ แต่ยิ่งเร่งยิ่งทุกข์ ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ เหมือนปลาที่ดิ้นอยู่ในตะข่าย ยิ่งขยับก็ยิ่งรัดแน่น พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ และไม่มีอะไรล่าช้าโดยไร้ความหมาย หากวันนี้ประตูชีวิตของคุณยังไม่เปิด นั่นไม่ใช่เพราะคุณถูกทอดทิ้ง แต่เพราะบุญของคุณกำลังทำงานเงียบๆกำลังสุกงอมอยู่เบื้องหลัง เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกฝังใต้ดิน คุณมองไม่เห็นการเติบโต แต่รากกำลังหยั่งลึก ลำต้นกำลังแข็งแรง แล้ววันหนึ่งมันจะโผล่ขึ้นมาเป็นต้นไม้ใหญ่ ฉันอยากให้คุณฟังด้วยใจที่นิ่ง ฟังด้วยลมหายใจที่ช้า ฟังด้วยความเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม ว่าทุกความดีที่คุณเคยทำ ทุกครั้งที่คุณอดทน ทุกน้ำตาที่คุณกลั้นไว้ ไม่เคยสูญเปล่า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ผู้ดลบันดาลแบบไร้เหตุผล แต่ท่านเฝ้ามองดูหัวใจของคุณ ดูความตั้งมั่นของคุณ ดูความเมตตาที่คุณมีต่อผู้อื่น และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อบุญของคุณสุกงอมเต็มที่ ประตูชีวิตจะเปิดเองโดยไม่ต้องฝืน อย่าเร่ง อย่าท้อ เพราะความทุกข์วันนี้กำลังหล่อหลอมปัญญาให้คุณ ความล้มเหลวกำลังสอนให้คุณอ่อนน้อม ความโดดเดี่ยวกำลังทำให้คุณเข้าใจชีวิตลึกขึ้น พระพุทธเจ้าสอนให้เราเดินทางสายกลาง ไม่ยึดติดในความสำเร็จ ไม่จมอยู่กับความล้มเหลว แต่รักษาใจให้นิ่งและสว่าง คนที่รีบเร่งมักพลาดโอกาส คนที่ใจร้อนมักสร้างกรรมใหม่ แต่คนที่อดทนและตั้งมั่นในศีลธรรม จะเดินไปถึงปลายทางอย่างสง่างาม คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงมืดที่สุดของคืน แต่จงจำไว้ว่า ก่อนฟ้าสาง ความมืดจะหนาที่สุด และเมื่อแสงอรุณขึ้น ทุกสิ่งที่คุณเคยทนมาจะกลายเป็นพลังให้คุณก้าวต่อ ขอให้คุณนั่งฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง ปล่อยวางความกังวลสักครู่ แล้วปล่อยให้ธรรมะซึมเข้าสู่จิตใจ เพราะคลิปนี้ไม่ได้มาเพื่อให้คุณหวังลมๆแล้งๆ แต่เพื่อเตือนให้คุณกลับมามั่นคงในเส้นทางแห่งบุญ ศีล และปัญญา และเมื่อถึงวันนั้นจริง ๆ วันที่บุญสุกงอม เทวดาจะเปิดประตูชีวิตให้คุณเอง อย่างงดงาม อย่างเหมาะสม และอย่างที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
หลายคนไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตบางช่วงต้องช้า ทำไมบางประตูต้องปิด ทำไมบางความหวังต้องรอ แต่ในทางธรรมของพระพุทธเจ้า ความช้าไม่ใช่ความล้มเหลว เป็นช่วงเวลาที่กรรมกำลังปรับสมดุล เป็นช่วงเวลาที่บุญกำลังเรียงตัว เป็นช่วงเวลาที่ใจของคุณกำลังถูกขัดเกลาให้แข็งแกร่งขึ้น เหมือนเหล็กที่ต้องผ่านไฟจึงจะแข็ง เหมือนเพชรที่ต้องถูกเจียระไนจึงจะเปล่งประกาย หากวันนี้คุณกำลังเจ็บปวด จงรู้ว่าคุณกำลังถูกหล่อหลอมให้เป็นคนที่ดีขึ้น หากวันนี้คุณกำลังรอคอย จงรู้ว่าคุณกำลังเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง ลองมองชีวิตของคุณให้ลึกกว่าความสำเร็จภายนอก อย่ามองแค่เงิน ชื่อเสียง หรือโชค แต่ให้มองที่คุณภาพของใจ คุณยังรักษาศีลได้ไหม คุณยังมีเมตตาต่อผู้อื่นไหม คุณยังให้อภัยคนที่ทำร้ายคุณได้ไหม เพราะสิ่งเหล่านี้คือพลังบุญที่แท้จริง เมื่อใจของคุณสะอาดขึ้น เบาขึ้น สว่างขึ้น จักรวาลและเทวดาจะรับรู้โดยอัตโนมัติ เหมือนแสงที่ย่อมดึงดูดผีเสื้อ เหมือนดอกไม้ที่ย่อมดึงดูดผึ้ง ขอให้คุณจำไว้ว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่เป็นการเดินทางกลับสู่ความสงบของใจ หากคุณเดินด้วยความเร่งรีบ คุณจะพลาดบทเรียนสำคัญ หากคุณเดินด้วยความท้อแท้ คุณจะหลงทางจากความดี แต่ถ้าคุณเดินด้วยสติศรัทธา และความเพียร ทุกย่างก้าวจะมีเทวดาคอยคุ้มครอง ทุกความมืดจะมีแสงนำทาง และเมื่อถึงวันที่เหมาะสม วันที่บุญของคุณสุกงอมเต็มที่ ประตูชีวิตจะค่อยๆเปิดออก ไม่ใช่ด้วยความฝืน แต่ด้วยความงดงามของกรรมดีที่คุณสร้างไว้ เพราะฉะนั้นจงหายใจช้าๆ วางใจให้เบา และฟังธรรมะต่อไปด้วยหัวใจที่นิ่ง คลิปนี้ยังมีความลึกอีกมาก ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมบางสิ่งต้องรอ และทำอย่างไรให้บุญของคุณเติบโตเร็วขึ้น โดยไม่หลงทางจากคำสอนของพระพุทธเจ้า หลายคนถามว่า แล้วเราควรทำอย่างไรในช่วงที่ชีวิตยังไม่เปิดคำตอบในทางพระพุทธศาสนาชัดเจนมาก คือให้กลับมาดูที่เหตุ ไม่ใช่ไปโทษโชคชะตา ให้กลับมาดูที่การกระทำของตนเอง ไม่ใช่ไปโทษเทวดา เพราะบุญไม่ใช่สิ่งที่รอคอยเฉยๆ แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นทุกวัน ด้วยกาย วาจา และใจ ทุกครั้งที่คุณพูดความจริง นั่นคือบุญ ทุกครั้งที่คุณเมตตาต่อผู้อื่น นั่นคือบุญ ทุกครั้งที่คุณอดทนต่อความโกรธ นั่นคือบุญ และบุญเหล่านี้กำลังสะสมเป็นพลังชีวิตของคุณอย่างเงียบๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีศีลย่อมมีความไม่หวาดหวั่น ผู้มีสติย่อมไม่หลงทาง ผู้มีปัญญาย่อมไม่ทุกข์เกินเหตุ ดังนั้นในวันที่ชีวิตยังมืด อย่าทิ้งศีล อย่าทิ้งสติ อย่าทิ้งความดี เพราะสิ่งเหล่านี้คือแสงนำทางที่แท้จริง เทวดาไม่ได้เปิดประตูให้คนที่ร้องไห้เก่งที่สุด แต่เปิดให้คนที่เดินถูกทางมากที่สุด คนที่ยืนหยัดในความดีแม้ไม่มีใครเห็น คนที่ทำบุญแม้ไม่ได้รับคำชม คนที่ให้อภัยแม้ถูกทำร้าย ลองสังเกตดูชีวิตของคุณเอง บางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าช้า กลับช่วยให้คุณรอดพ้นจากหายนะ บางครั้งสิ่งที่คุณคิดว่าเสียโอกาส กลับเป็นการปกป้องคุณจากความทุกข์ที่ใหญ่กว่า นี่คือปัญญาของกรรมที่ทำงานลึกกว่าความอยากของเรา เทวดาไม่เปิดประตูตามอารมณ์ แต่เปิดตามความเหมาะสมของชีวิต และความเหมาะสมนี้ถูกกำหนดด้วยบุญบารมีที่คุณสร้างไว้ ดังนั้น วันนี้อย่าเร่งชีวิต อย่าบีบคั้นตัวเอง อย่าคิดว่าคุณล้มเหลวเพราะยังไม่สำเร็จ ให้มองว่าคุณกำลังอยู่ในกระบวนการเติบโต เหมือนดอกบัวที่ต้องรอเวลาบาน เหมือนพระอาทิตย์ที่ต้องขึ้นตามเวลา และเมื่อถึงวันนั้นจริง ๆ วันที่บุญของคุณสุกงอมเต็มที่ ประตูชีวิตจะค่อยๆเปิดออก ไม่ใช่ด้วยความฝืน แต่ด้วยความงดงามของกรรมดีที่คุณสร้างไว้
และในช่วงที่คุณกำลังรอ อย่ารอแบบสิ้นหวัง แต่ให้รอด้วยสติและศรัทธา อย่ารอแบบโกรธชีวิต แต่ให้รอด้วยใจที่อ่อนโยน อย่ารอแบบโทษฟ้าโทษดิน แต่ให้รอด้วยการสร้างบุญอย่างสม่ำเสมอ เพราะการรอคอยที่มีธรรมะ คือการเติบโตที่งดงามที่สุด พระพุทธเจ้าทรงเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทางข้ามทะเล บางช่วงคลื่นแรง บางช่วงลมสงบ แต่ผู้ที่มีสติจะไม่จมอยู่กับพายุ และไม่ลืมตัวเมื่อฟ้าสวย เขาจะเดินต่อไปอย่างมั่นคง คุณอาจจะยังไม่เห็นผลของบุญวันนี้ แต่บุญกำลังจัดเรียงเส้นทางชีวิตให้คุณอยู่แล้ว บางคนต้องผ่านความล้มเหลวก่อน จึงจะรู้คุณค่าของความสำเร็จ บางคนต้องผ่านความเจ็บปวดก่อน จึงจะเข้าใจความเมตตา บางคนต้องสูญเสียก่อน จึงจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่มี ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การลงโทษ แต่คือบทเรียนแห่งกรรมที่ทำให้คุณเติบโตทางจิตวิญญาณ ขอให้คุณมองทุกอุปสรรคเป็นครู ทุกความผิดหวังเป็นบททดสอบ และทุกความเงียบของชีวิตเป็นช่วงเวลาสร้างพลังภายใน เพราะคนที่ใจสงบที่สุด มักเป็นคนที่เดินไกลที่สุด และคนที่ยึดมั่นในธรรมที่สุด มักเป็นคนที่มีชีวิตมั่นคงที่สุด เทวดาไม่ได้ช่วยเฉพาะคนที่ขอพรเก่ง แต่ช่วยคนที่ดำเนินชีวิตตามธรรมได้จริง ดังนั้นคืนนี้ก่อนจะหลับตา ขอให้คุณตั้งจิตระลึกว่า ฉันจะไม่เร่งชีวิต ฉันจะไม่ท้อใจ ฉันจะเดินในความดีต่อไป แล้วปล่อยให้บุญทำหน้าที่ของมัน ปล่อยให้กรรมดีทำงานตามเวลา เพราะเมื่อถึงวันที่บุญสุกงอมจริง ๆ คุณจะตื่นขึ้นมาพร้อมชีวิตใหม่ พร้อมประตูที่เปิดกว้าง พร้อมโอกาสที่ไหลเข้ามา และคุณจะรู้ด้วยใจของคุณเองว่า การรอคอยในธรรม คือการเดินทางที่งดงามที่สุด ในวันที่ประตูยังไม่เปิด อย่าเข้าใจผิดว่าโลกทอดทิ้งคุณ แต่ให้เข้าใจว่าโลกกำลังปกป้องคุณ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าดี อาจไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับชีวิตเรา บางครั้งความสำเร็จที่มาเร็วเกินไป อาจทำให้เราหลงตัวเอง บางครั้งโชคลาภที่มาโดยไม่ผ่านความเพียร อาจทำให้ใจเราแข็งกระด้าง ดังนั้นความล่าช้าคือเมตตาของกรรม คือการถนอมชีวิตของคุณให้เดินถูกทาง ไม่ใช่เดินหลงทาง พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เกิดเพราะความอยาก และความอยากที่รุนแรงที่สุด คืออยากให้ชีวิตเป็นดั่งใจทันที แต่เมื่อเราลดความอยากลง ใจจะเบาขึ้น เมื่อใจเบาขึ้น บุญจะทำงานได้ง่ายขึ้น คุณจะเริ่มสังเกตว่า แม้ชีวิตยังไม่สำเร็จ แต่ใจคุณสงบมากขึ้น แม้ปัญหายังไม่หมด แต่คุณทุกข์น้อยลง และนี่แหละคือชัยชนะที่แท้จริงในทางธรรม ลองนึกถึงดอกบัวในโคลนตม หากมันรีบโผล่ขึ้นมาโดยไม่ผ่านโคลน มันคงไม่แข็งแรง หากมันไม่ผ่านความมืดใต้น้ำ มันคงไม่รู้คุณค่าของแสงแดด ชีวิตของคุณก็เช่นกัน ช่วงเวลาที่ยากที่สุด คือช่วงเวลาที่กำลังสร้างคุณให้เป็นคนที่งดงามที่สุด และเมื่อถึงวันบาน คุณจะไม่ใช่ดอกบัวธรรมดา แต่เป็นดอกบัวที่แข็งแกร่ง อ่อนโยน และเปล่งประกายจากภายใน ดังนั้นขอให้คุณฟังด้วยใจที่มั่นคง อย่าปล่อยให้ความท้อถอยครอบงำ อย่าปล่อยให้เสียงของความสิ้นหวัง ลากคุณออกจากเส้นทางบุญ ให้กลับมาหายใจช้าๆ ระลึกถึงความดีที่คุณเคยทำ ระลึกถึงคนที่คุณเคยช่วยเหลือ ระลึกถึงน้ำตาที่คุณเคยกลั้นไว้ด้วยความอดทน เพราะสิ่งเหล่านี้กำลังสะสมเป็นพลังชีวิตของคุณ เป็นสะพานให้เทวดาเดินเข้ามา เปิดทางให้คุณในวันข้างหน้า และจำไว้เสมอว่า วันที่บุญสุกงอมจริง ๆ จะไม่ใช่วันที่คุณได้ทุกอย่างที่อยากได้ แต่จะเป็นวันที่คุณได้สิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับชีวิตคุณ วันที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างลงตัวอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องฝืน เพราะชีวิตได้เดินมาถึงจุดที่กรรมดีทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แล้ว
และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์แบบฟ้าผ่า แต่จะรู้สึกเหมือนทุกอย่างค่อยๆคลี่คลายอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนหมอกที่ค่อยๆจางหายเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น เหมือนน้ำที่ค่อยๆสงบเมื่อคลื่นลมลดลง คุณจะมองย้อนกลับไปแล้วเข้าใจว่า ทุกช่วงเวลาที่คุณเคยผ่าน ล้วนมีความหมาย ไม่มีวันใดสูญเปล่า ไม่มีน้ำตาหยดใดไร้ค่า และไม่มีความดีครั้งใดที่หายไปจากจักรวาล ในทางพระพุทธศาสนา การรอไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความเข้มแข็งทางจิตใจ การอดทนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการฝึกใจให้มั่นคง การไม่เร่งไม่ใช่การเฉื่อยชา แต่เป็นการเดินอย่างมีสติ คุณกำลังเรียนรู้สิ่งที่คนจำนวนมากไม่เคยเข้าใจ คือการวางใจให้ถูกต้องต่อกระแสชีวิต ไม่ว่ายามขึ้นหรือยามลง ไม่ว่ายามสำเร็จหรือยามล้มเหลว ใจของคุณยังคงตั้งมั่นในความดี ขอให้คุณจำไว้ว่า บุญไม่ได้ทำงานตามนาฬิกาของเรา แต่ทำงานตามความพร้อมของจิตใจ บางคนต้องรอนานเพราะใจยังเต็มไปด้วยความโกรธ บางคนต้องรอเพราะยังยึดติดกับอดีต บางคนต้องรอเพราะยังไม่พร้อมรับความสำเร็จอย่างมีปัญญา แต่เมื่อใจของคุณค่อยๆอ่อนโยนขึ้น สว่างขึ้น และปล่อยวางมากขึ้น บุญก็จะค่อยๆเร่งผลให้ปรากฏในชีวิตของคุณเอง ดังนั้นวันนี้หากคุณกำลังเหนื่อย จงพักด้วยธรรม หากคุณกำลังท้อ จงกอดใจตัวเองด้วยความเมตตา หากคุณกำลังสับสน จงกลับมาดูที่ลมหายใจ เพราะลมหายใจคือบ้านของสติ และสติคือสะพานที่พาคุณข้ามทุกข์ คุณไม่ได้เดินลำพัง คุณไม่ได้ถูกทอดทิ้ง เทวดาไม่ได้หลงลืมคุณ เพียงแต่ท่านกำลังรอวันที่คุณพร้อมที่สุด เพื่อเปิดประตูชีวิตให้กว้างที่สุด และเมื่อถึงวันนั้นจริงๆ คุณจะไม่เพียงได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณจะได้สิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณงดงามจากภายใน ได้ใจที่สงบ ได้ปัญญาที่แจ่มใส ได้ความสุขที่มั่นคง และได้ชีวิตที่เดินบนเส้นทางแห่งธรรมอย่างแท้จริง ขอให้คุณฟังต่อไปด้วยใจที่เปิดกว้าง เพราะธรรมะในคลิปนี้ยังมีพลังอีกมาก ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจลึกขึ้นว่าทำไมเราต้องรอ และเราควรรออย่างไรให้ใจไม่ทุกข์ และเดินไปสู่วันที่บุญสุกงอมด้วยความสง่างามของผู้รู้ตื่น ผู้เบิกบาน และผู้ไม่หวั่นไหวต่อคลื่นลมของชีวิต และเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้ลึกลงไป คุณจะเริ่มมองชีวิตต่างออกไป คุณจะไม่ถามว่าทำไมชีวิตต้องยากขนาดนี้ แต่จะถามว่าบทเรียนนี้กำลังสอนอะไรฉัน คุณจะไม่โกรธโชคชะตา แต่จะขอบคุณอุปสรรค คุณจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่จะกลับมาดูการเดินทางของใจตัวเอง เพราะในทางธรรม ความสงบภายในสำคัญกว่าความสำเร็จภายนอก และใจที่ตั้งมั่นสำคัญกว่าความเร็วของโชค
พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้มีสติย่อมไม่หลง ผู้มีศรัทธาย่อมไม่หวั่นไหว ผู้มีปัญญาย่อมไม่ทุกข์เกินจำเป็น ดังนั้นในช่วงเวลาที่ชีวิตยังนิ่ง ให้คุณฝึกสติให้มากขึ้น หายใจช้าๆ สังเกตความคิดของตัวเอง เห็นความโกรธแล้วไม่ตกเป็นทาสของมัน เห็นความท้อแล้วไม่ปล่อยให้มันครอบงำ เห็นความอยากแล้วไม่วิ่งตามโดยไร้สติ เพราะทุกครั้งที่คุณทำได้เช่นนี้ บุญภายในกำลังเติบโตอย่างเงียบๆ คุณอาจยังไม่เห็นเทวดาด้วยตา แต่คุณจะรู้สึกถึงพลังคุ้มครองในใจ คุณอาจยังไม่เห็นประตูชีวิตเปิดทันที แต่คุณจะรู้สึกว่าใจเบาลง มั่นคงขึ้น และกล้าหาญมากขึ้น นี่คือสัญญาณที่แท้จริงว่า บุญของคุณกำลังสุกงอม ไม่ใช่จากสิ่งที่คุณได้ แต่จากคนที่คุณกำลังกลายเป็น ลองนึกถึงนักเดินทางไกล เขาไม่ได้ถึงจุดหมายในวันแรก เขาต้องผ่านความเหนื่อย ผ่านความหนาว ผ่านความโดดเดี่ยว แต่ทุกก้าวที่เดินทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และเข้าใจชีวิตมากขึ้น ชีวิตของคุณก็เช่นเดียวกัน ทุกความยากวันนี้กำลังทำให้คุณเป็นคนที่มั่นคงและเมตตามากขึ้นในวันหน้า ดังนั้น อย่าเร่ง อย่าท้อ อย่าคิดว่าคุณล้าหลัง อย่าคิดว่าคุณถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะเส้นทางของแต่ละคนต่างกัน เวลาของแต่ละชีวิตต่างกัน และบุญของแต่ละดวงจิตสุกงอมไม่พร้อมกัน ขอให้คุณเดินอย่างสงบ ทำดีอย่างสม่ำเสมอ รักษาศีลอย่างมั่นคง และวางใจอย่างถูกต้อง เมื่อถึงวันที่เหมาะสมจริงๆ วันที่เหตุและปัจจัยพร้อม วันที่ใจของคุณพร้อม วันที่บุญของคุณสุกงอมเต็มที่ คุณจะพบว่าประตูชีวิตไม่ได้เปิดแค่บานเดียว แต่เปิดเป็นทางกว้างให้คุณก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ที่สงบ งดงาม และเป็นไปตามธรรม อย่างที่คุณเองไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องท้อ และไม่ต้องร้องขอมากมายอีกต่อไป
ดังนั้นเมื่อคุณมองชีวิตจากมุมของธรรมะ คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณ แต่เกิดขึ้นเพื่อทำให้คุณตื่นรู้ แข็งแกร่ง และเมตตามากขึ้น ช่วงเวลาที่คุณคิดว่าเสียเวลา แท้จริงคือช่วงเวลาที่ใจคุณกำลังเติบโต ช่วงเวลาที่คุณคิดว่าล้มเหลว แท้จริงคือบทเรียนที่ทำให้คุณฉลาดขึ้น และช่วงเวลาที่คุณคิดว่าโดดเดี่ยว แท้จริงคือช่วงเวลาที่คุณกำลังเรียนรู้การพึ่งพาตนเองทางจิตใจ คุณไม่ได้เดินช้าเกินไป และคุณไม่ได้มาถูกทางสายเกินไป คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เหมาะสมกับบุญบารมีของคุณเอง เทวดาไม่ได้เปิดประตูตามความรีบเร่งของมนุษย์ แต่เปิดตามความพร้อมของจิตใจและเหตุปัจจัย ดังนั้นวันนี้ขอให้คุณวางใจ เดินต่อไปด้วยความดี รักษาศีล เจริญเมตตา และฝึกสติให้มั่นคง เพราะทุกก้าวที่คุณเดินอย่างมีธรรม คือก้าวที่ทำให้ประตูชีวิตใกล้เปิดมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดแล้ว ธรรมะที่คลิปนี้อยากฝากไว้กับคุณคือ สิ่งเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ชีวิตไม่จำเป็นต้องเร่ง และใจไม่จำเป็นต้องท้อ เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุและปัจจัย หากวันนี้ประตูยังไม่เปิด แปลว่าบุญของคุณยังทำงานอยู่ หากวันนี้ยังเหนื่อย แปลว่าคุณกำลังถูกหล่อหลอมให้แข็งแกร่ง และหากวันนี้ยังต้องรอ แปลว่าชีวิตกำลังจัดวางสิ่งที่ดีที่สุดไว้ข้างหน้า จงเดินต่อไปด้วยศีล เมตตา และสติ ทำดีต่อไปแม้ไม่มีใครเห็น อดทนต่อไปแม้ไม่มีใครเข้าใจ และเชื่อมั่นต่อไปแม้ผลยังไม่ปรากฏ เพราะเมื่อถึงวันที่บุญสุกงอมจริงๆ เทวดาจะเปิดประตูชีวิตให้คุณอย่างงดงาม ถูกเวลาและถูกทางที่สุด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และพลังบุญกุศลทั้งหลายที่คุณได้สร้างไว้ดีแล้ว จงคุ้มครองชีวิตของคุณให้ปลอดภัย เปิดทางโชคทางบุญ ขจัดอุปสรรคทั้งหลายให้คลี่คลาย ขอให้ใจของคุณสงบ ชีวิตของคุณมั่นคง และเส้นทางข้างหน้าของคุณเต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งธรรม ขอให้ทุกความดีที่คุณทำส่งผลกลับมาเป็นความสุข ความสำเร็จ และความสงบในชีวิตของคุณโดยเร็ววัน สาธุ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องธรรมะสอนใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปธรรมะดีๆ ที่จะช่วยปลอบใจ ให้กำลังใจ และนำทางชีวิตของคุณในทุกช่วงเวลา ขอให้คุณเดินบนเส้นทางแห่งบุญด้วยใจที่สว่าง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ เจริญพร สาธุ สาธุ